วัดป่าหาดนางแก้ว วันนี้วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เป็นวันถวาย กฐินสามัคคี วันถวายกฐินสามัคคีของคณะญาติโยมที่มีศรัทธาในพุทธศาสนามาถวายยังวัดป่าหาดนางแก้วณ ศาลา ปฏิบัติ ธรรมวิปัสสนา กรรมฐานนะธรรมวินัยของพระอาจารย์การรักขิตาธรรมโม ทางโน้นก็จะเป็นศาลาปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานนะข้างในเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูกัน ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าอุโบสถวัดป่าหาดนางแก้วช่วงนี้บรรยากาศช่วง
นะแต่มาแล้วมาแป๊บเดียวกลับนี่ก็โยม
เช้าสายๆสักหน่อยนะประมาณก่อน 8 โมง
หาจอดได้ออกไวที่สุดออกง่าย ทางออกง่ายโยมก็หาทางจอดออกง่าย
ของลานจอดรถวัดป่าหาดนางแก้วแล้วก็จะม
นะถ้าบอกว่าถ้ามาแล้วอยู่จนจบี ทอดกฐินเสร็จ
โรงทานในงานทอดกฐินหรือว่าถวายกฐินสามัคคีวัด
ก็จอดเข้าไปข้างในลึกเลยล่ะ นะจอดข้างในลึก นะจอดเข้าไปข้างใน
ป่าหาดนางแก้วตอนนี้พระอาจารย์การรักขิตธรรมโม
นะเรียกว่าสถานที่ จอดรถ ก็จะมีรถบัสมาอีกแล้วก็รถตู้
เลขานุการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยผู้ที่
จากคณะอุบาสกบาสิกาวัดบางเตย
อำนวยการในการก่อสร้าง
ก็หลายคันอยู่
ศาลาวิปัสสนากรรมฐานนะข้างใน
แล้วก็เป็นรถเล็ก ของญาติโยมอีกหลายๆสาย
ได้เป็น
มาร่วมกัน นั้นก็สถานที่จอดรถก็โยมพยายามจัดสถานที่จอดรถ
ประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษก ณ ลาน
นะแล้วก็สะดวก
วัดป่าหาดนางแก้ว
โยมเรียกว่ารับประทานอาหารแบบตามสะดวกกันแล้วกัน
นะเพราะว่าอันนี้มาจากวัดสุวรรณประสิทธิ์นะเนี่ยคณะ
นะตรงไหนนั่งได้ก็นั่ง นะแล้วก็
โรงทานแม่ชีมาทุกปีนะมาช่วย
มีถุงดำใส่ขยะ โยมช่วยใส่ขยะก็แล้วกัน
ตั้งโรงทาน
นะจะมีถุงห้อยตามต้นไม้
ที่ วัด ป่าหาดนางแก้วอันนี้คือถือทางเข้านะทางเข้า
เป็น ถุงขยะ แล้วก็ทิ้งขยะ ปัดกวาดใบบงใบไม้
นี่นะตรงนี้นะเป็น โรงทาน
ไว้ต้อนรับไว้สถานที่ดูแล้วสะอาดหูสะอาดตาดูแล้วงามตา
ดูดิชื่อ ติดกันเลยโรงทาน พระอาจารย์การนะ
นะโยมมาแล้วก็ได้มีงามตาสะอาดดูแล้วสะอาดหูสะอาดตา ก็เรียกว่าทางคณะกรรมการของวัดป่าหาดนางแก้วได้ช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน นะทุกๆคนนะแล้วทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกามาร่วมกว่าคงจะมาครบ
ช่วงเช้าสายๆ
ลงทานต่างๆก็จะมาครบ
นะหลัง8 โมง 8 โมงกว่านี่ก็
นะพอ 9 โมงกว่าก็เจริญพรโยมนะไปที่ศาลา
ตอนนี้โรงทานก็เปิดแล้วญาติโยมก็ทยอย
วิปัสสนากรรมฐาน
กันมาเรื่อยๆแล้วนะนี่นะเป็นบรรยากาศในการ
ศาลาวิปัสสนากรรมฐาน นะประมาณ 10 โมงตรงก็
รับประทาน
จะได้เจริญพรประธาน
โรงทานนะที่ตั้งกันอยู่นะไหนเสร็จแล้วก็
จุดธูปเทียน นะประธานนะฮะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย 10 โมงตรง
มารับประทานกัน ช่วงนี้
นะ 10 โมงตรงได้ครับพระคุณเจ้า โดยนำโดยพระอธิการเดชจิตตากาโรเจ้าวาดวัดป่าหาดนางแก้วตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะท่านจะเป็นประธาน นะเป็นประธานสงฆ์ ที่วัดป่าหาดนางแก้ว นะที่วัดป่าหาดนางแก้วนั้นพระสงฆ์ก็จะเจริญพุทธมนต์นะญาติโยมนะพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์ก่อน นะก่อนที่จะถวายภัตตาหารเพลนะเมื่อเจริญพุทธมนต์เสร็จก็นะพิธีกรก็จะได้กล่าว
ลงทานนะลงทาน
เรียกว่านำบูชาข้าวพระพุทธแล้วก็ถวาย ภัตตาหารกล่าวคำถวาย
บรรยากาศก่อนที่จะเจริญพุทธมนต์ฉลององค์กฐินสามัคคีของวัดป่าหาดนางแก้วใน
ภัตตาหาร
ช่วงสายๆของวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 นี่บรรยากาศบนศาลา ที่ญาติโยมได้มาร่วมกันที่จะถวายกฐินสามัคคีณวัดป่าหาดนางแก้วประจำปีพุทธศักราช 2566 นี่ บรรยากาศตรงนั้นกองอำนวยการบริการในการ เขียนใบอนุโมทนากฐิน ตอนนี้ญาติโยมก็มานั่งเก้าอี้พอสมควรนะนี่นะ ในศาลา ฝั่งนี้ยังไม่มี ใคร ตอนนี้พระอาจารย์ วิหารเขมาจาโรนะซึ่งท่านเป็น ผู้อำนวยการนะอดีตผู้อำนวยการ ฝ่ายวิปัสสนาธุระของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อย ตอนนี้ท่านมาเป็นพิธีกร นะ ที่งานกฐินสามัคคีของวัดป่าหาดนางแก้ว อันนี้ก็ดูบรรยากาศของญาติโยม ให้ร่วมกันทำบุญ
ถ้าเราฆ่าความโลภโกรธหลงได้ทำลายโจร รากฐานของโจรความโลภความโกรธความหลง ถ้าสังคมไหนมีความโลภความโกรธความหลงโจรผู้ร้ายทุกกลุ่ม มันจะมีความรู้รอบรู้ ปริญญาที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้น ที่มันมีแนวโน้มที่จะ อะไร มีคนฉลาดหลักแหลมในการที่จะการทุจริต การทุจริตมันทุจริตมากเท่านั้นทุกวันนี้เราจับโจรได้
นั่งนั้นก็ได้นั่งนั้นก็ได้
ทำงาน
ใกล้พัดลมใกล้พัดลมหน่อย
ทำลายความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ ใช่ไหมครับ ก็เรานี่นะ เรามาให้เรามาว่ารักษาปกติ คือรักษาศีล ไม้การรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็ การ
ใกล้หมอใกล้อะไร
ทำนุบำรุงพุทธศาสนา
หลวงหลาน
เราตามพุทธบัญญัติเราทำตามพระพุทธบัญญัติ
อาจารย์เอามุมนี้หน่อย
ที่พระองค์ทรงได้บัญญัติเอาไว้แล้วก็ กฐินนี่เป็น
ตอนนี้จะได้แห่ กองกฐินด้วย ญาติโยมก็เลยจะตั้งแถวกัน
แล้วก็โยมวัดดอนประสิทธิ์ที่ผ้าไทยยังอยู่โยมน้อย ไหล ตังเยอะมันนับตังยังไม่เสร็จเลย ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะริโต นาเมตังสเมตา ปะทันตา อามิขิตจิตาปริตังพันตุ สัพพิกาเมจรูเปกิสิ คาสเตจันทาลิเค วิมา นี
สามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินจารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเกณฑ์สมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระบัญชาปิยธัมโม ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่เป็นการสมควร จงทักท้วงขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วจงให้ฉันทะสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด